ไอ้อ้วนซึมไอ้อ้วนซึมยาย ไอ้อ้วนมันไม่สบาย
ไม่มีอะไรมาเป็นอ้วน
อันแรกเลยเดี๋ยวจะเปิดสีแดงให้เนื้อสีแดงเป็นเนื้อที่นุ่นใช้ประจำทุกวันนะครับทุกคน
สั่งงดงาม ยืน
เป็นเนื้อที่นุ่นใช้ประจำทุกวัน
โอ้โห ยายทำงานไหวไม่ซึม
อ๋อ
เอาอยู่ตรงนี้เหรอมันนัดอีก
ฮะ
รู้
โอเค ยาย ไป ทุกคนเดี๋ยวนุ่นจะปักหมุด สีแดงให้ก่อนโอเคไหม เพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะว่าใครที่มากดในไลน์นุ่นยังไงก็คุ้มใช้ดีมากใครที่ใช้ตามนุ่นอยู่ทุกวันนี้ขอเสียงหน่อยเพราะว่า อะไรเพราะว่าถ้าใครเห็นเวลานุ่นไลฟ์สดจะเห็นว่านุ่นจะเอาหลอดแดงๆมาบีบใส่หน้าแบบนี้ นั่นคือกันแดดผสมรองพื้นของพานาราใครถามกี่ครั้งก็ของพานาราเพราะนุ่นใช้ตลอดเวลาที่เขาให้นุ่นมาไลฟ์ใช่ไหมให้นุ่นมาไลฟ์เนี่ย นุ่นก็จะได้มาใช้ตลอด นะครับ จากราคาปกติ1หลอด580วันนี้237 บาทตลกมาก เฮ้ย237หรอ ฮะ237หรอ279บางคนได้237บางคนได้251โอ้โหอ่อนแรงมาก บางคนได้ ราคาไม่เท่ากันพาราไม่เท่ากัน เพิ่มไฟให้พี่อีกหน่อยหนึ่งนะน้องซัน พอ
ถูกวะ
แล้ว
โอเค
นี่แหละ พารา279 2หุ้ยพี่อาร์มใช่มันถูกมาก เฮ้ยทำไมอ่ะ
อืม
279
ถูกกว่าทุกทีปะ
ใช่ อย่าพิมพ์ตัวเลขดันขึ้นมามากนะคะแต่ถ้าใครได้พาราอ๋อมันอาจจะเป็น11 11ก่อนหน้านี้หรือเปล่าเอ้ยก็เอ้ยล่วงหน้า หรือเปล่า ทุกคน เอาเลยทุกคนกดได้เลยตอนนี้ จากราคา580ต่อ1หลอด นะคะ ต่อ1หลอด ต่อ1หลอดแต่ วันนี้เอาไปเลยในไลน์นุ่น279 บาท ใครได้ราคาที่ใครได้พาราที่มันสูงกว่านั้นไม่ต้องกด